สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการอ่านนิยายให้ฟังเรื่องขอแค่ได้รัก ซึ่งเป็นนิยายที่เกดแต่งเองภายใต้นามปากกาว่ากอใจนะคะสำหรับจุดประสงค์ในการนำนิยายเรื่องนี้มาอ่านให้ฟัง ก็เพื่อให้คนรักนิยาย ได้ตัดสินใจว่าอยากหาซื้อนิยายเรื่องนี้มาอ่านเองตั้งแต่ต้นจนจบหรือไม่ ซึ่งนิยายเรื่องนี้แต่งจบแล้วมีขายในรูปแบบของอีบุ๊กในเว็บ Meb eBook นะคะ สนใจสามารถคลิกไปที่ใต้คลิปนี้เกดแปะลิงก์ของเว็บ Meb eBook สำหรับนิยายเรื่องนี้เอาไว้ให้แล้ว สามารถซื้อหากันมาอ่านเองได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ส่วน ถ้าชอบฟังในรูปแบบของเสียงนะคะ ก็จะอ่านให้ฟัง แต่คงจะไม่ได้อ่านให้ฟังจนจบทั้งเรื่องนะคะ ตรงนี้จะอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่าง อยู่ในช่วงหนึ่งของเรื่องแล้วก็ให้ช่วยตัดสินใจกันว่าจะซื้อไปอ่านต่อจนจบหรือไม่นะคะ มาต่อกันถึง อันนี้เป็นตอนต่อของบทที่1นะคะ บทที่1ชื่อบทว่าแรกพบ อันนี้เป็นตอนที่2ค่ะของบทที่1ค่ะ ใน1 อย่าเพิ่งงงนะคะ ใน1บทจะแบ่งย่อยเป็นทั้งหมด3ตอนด้วยกันนะคะ ก็อันนี้มาเป็นตอนที่2แล้วค่ะ ในห้องทำงานขนาดกระทัดรัด มีรูปวิวทิวทัศน์ในกรอบไม้บาง ในกรอบไม้บ้าง กรอบเซรามิกบ้าง ติดอยู่ 3-4 รูปรอบๆผนัง โต๊ะทำงานตัวใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างประตูทางเข้า และหน้าต่างบานกว้าง ที่เมื่อมองออกไปก็จะเห็นท้องฟ้า และตึกน้อยใหญ่เรียงรายกันเป็นทิวแถว บนโต๊ะทำงานนั้นมีเอกสารมากมายกองอยู่ และมีหนังสือแมกกาซีนที่หน้าปกเป็นนางแบบคนดังวางทับอยู่บนนั้นด้วย แต่อนัญญาไม่ได้ให้ความสนใจกับหนังสือเล่มนั้นอีกต่อไปแล้ว และไม่ได้สนใจงานกองโตบนโต๊ะด้วย ในสมองของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาของบทสัมภาษณ์ที่เพิ่งอ่านจบไป เราพบกันครั้งแรกตอนที่พี่ไปเรียนปริญญาตรีที่ LA ค่ะ คุณมิตรเขาเรียนอยู่ที่นั่นก่อนแล้วปีหนึ่ง พี่ก็มีคุณมิตรนี่แหละค่ะที่คอยช่วยเหลือดูแลทุกอย่าง และยังพาพี่ไปรู้จักคนนั้นคนนี้ คุณมิตรเขาบอกว่าอยากให้พี่มีเพื่อนเยอะๆจะได้ไม่เหงาค่ะ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ปี2 คุณย่าผมท่านโทรศัพท์ไปกำชับนักหนา ว่าต้องดูแลหลานสาวเพื่อนรักของท่านให้ดีที่สุด โอ้ยคุณมิตรเขาเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ค่ะ เขาเนื้อหอมมีผู้หญิงมาติดพันเยอะ แต่พี่รู้ค่ะว่ายังไงเขาก็ต้องแต่งงานกับพี่ เพราะเรารักกันมาก เข้าใจกันดี ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันเลยค่ะ ผมเรียนจบก่อนคุณจันปีหนึ่ง แล้วผมก็รอให้เธอเรียนจบ จากนั้นเราก็แต่งงานกันเลย หนูชมลูกสาวคนเดียวของเราน่ะเหรอคะ แกขี้อายค่ะ ไม่เคยยอมไปออกงานไหนเลย พี่ชวนเท่าไหร่แกก็บ่ายเบี่ยงตลอด และพี่เองก็ไม่อยากบังคับลูก อีกอย่างพ่อเขาห่วงด้วยค่ะ คุณมิตรเขาไม่อยากให้คนรู้จักลูกสาวเขามาก สงสัยกลัวคนจะมาจีบหนูชมเยอะมั้งคะ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ผมแค่ไม่อยากขัดใจหนูชม ตอนนี้แกยังเป็นเด็กเพิ่งจะ15เอง เดี๋ยวโตขึ้นอีกหน่อยก็คงจะอยากออกงานเองล่ะครับ อ่านจากบทสัมภาษณ์ดูแล้ว อนัญญาก็รู้สึกว่าเขามีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักดีจัง คิดแล้วก็ต้องถอนหายใจออกมาดังๆ ทำไมโชคชะตาถึงช่างใจร้ายกับเธอนัก เกิดมาในชีวิตนี้เธอไม่เคยรักหรือหลงไหลได้ปลื้มผู้ชายคนไหนมาก่อนเลย จนกระทั่งมาเจอเขานี่แหละ มิตร กมลภิรมย์ ผู้ชายที่เข้ามาช่วยเธอเก็บกรอบรูปที่ตกกระจัดกระจายตรงลานจอดรถของโรงแรม หญิงสาวจำได้ดีว่าวันนั้นเป็นวันแรกที่เธอเข้ามารับตำแหน่งใหม่ ซึ่งก็คือตำแหน่งผู้จัดการขายงานจัดเลี้ยง และเพราะตำแหน่งนี้จึงทำให้เธอได้มีห้องทำงานเป็นส่วนตัว เธอตื่นเต้นมาก เพราะนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีห้องทำงานเป็นของตัวเอง ก่อนหน้านั้นมีแค่โต๊ะทำงานที่อยู่ร่วมกันกับพนักงานคนอื่นๆ เธอขนกรอบรูป4กรอบพร้อมด้วยข้าวของพรุงพรังลงจากรถ เดินมาได้ไม่กี่ก้าว กรอบรูปที่ถูกวางซ้อนไว้หมิ่นเหม่ในอ้อมแขนของเธอ ก็ร่วงหล่นลงพื้นทีละกรอบจนครบ4กรอบในเวลาอันรวดเร็ว เธอยักแย่ยักยันเพราะก้มเก็บลำบากเนื่องจากของเต็มไม้เต็มมือไปหมด ทำให้ชายหนุ่มผิวคล้ำซึ่งจอดรถห่างออกไปไม่มากนักรีบเข้ามาช่วย โชคดีนะครับที่ไม่มีอันไหนแตกเลย เขาเก็บกรอบรูปทั้ง4ขึ้นมาจากพื้นพร้อมช่วยตรวจดูสภาพว่าแตกหักเสียหายตรงไหนหรือไม่ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเก็บ โชคดีจริงๆด้วยค่ะที่ไม่แตก อันนาไม่น่าขี้เกียจเลย ถ้าขนไปทีละ2อันก็คงไม่ทำตกแบบนี้ หญิงสาวตำหนิตัวเอง งั้นผมช่วยถือละกันนะครับ แล้วคุณขนรูปจะไปทำอะไรกันครับเนี่ยตั้ง4รูปแน่ เขาแสดงความมีน้ำใจพร้อมถามต่อ ขอบคุณนะคะที่ช่วยขน แต่แหมเขินจังที่จะบอก อันนาเพิ่งได้ห้องทำงานใหม่นะคะ ก็เลยตื่นเต้นกับการแต่งห้องทำงาน รูปพวกนี้ก็เอามาแต่งห้องค่ะ อนัญญาอธิบายพร้อมยิ้มเขิน ทำให้เขาก็พลอยยิ้มไปด้วย ไม่เห็นต้องเขินเลยครับ ตอนผมได้ห้องทำงานใหม่ ผมก็ตื่นเต้นกับการแต่งห้องเหมือนกัน และผมก็ชอบแต่งห้องทำงานด้วยรูปวิวทิวทัศน์อย่างคุณนี่แหละครับ เขาเห็นรูปทั้ง4ตั้งแต่ตอนที่มันตกอยู่เกลื่อนพื้น จึงรู้ว่าพวกมันเป็นรูปวิวทะเล ภูเขา น้ำตก และทุ่งหญ้า ผมรู้สึกว่าทำงานอยู่บนตึกนานๆ มันก็เครียดนะครับ บางทีก็อยากออกไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง แต่ทำไม่ได้เพราะงานรัดตัว การหารูปวิวสวยๆมาติดไว้ในห้องทำงานก็เป็นทางออกที่ดีครับ เพราะถึงแม้ตัวจะไม่ได้ไปแต่อย่างน้อยได้เห็นวิวจากรูปก็ยังดี อันนาก็คิดเหมือนคุณเปียบเลยค่ะ บางทีทำงานเครียดๆถ้าได้เงยหน้ามาดูรูปวิวที่เป็นธรรมชาติ ก็ช่วยคลายเครียดได้เหมือนกันนะคะ หญิงสาวพูดพลางยิ้มกว้าง เธอดีใจที่ได้เจอคนที่คิดเหมือนกัน ซึ่งรอยยิ้มสดใสของเธอทำให้เขาสะดุดตาทีเดียว คุณชื่ออันนาเหรอครับ ผมชื่อมิตรนะครับ เขาแนะนำตัว มิตร คุณมิตรกมลภิรมย์หรือเปล่าคะ เธอถามเสียงแผ่วเบา คุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ เขาแปลกใจ ความรู้สึกพองโตในหัวใจของอนัญญาที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่นี้กลับแฟบลงทันที เมื่อรู้ว่าเขาคือผู้ที่จะมารับตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมแห่งนี้ และนั่นก็หมายความว่าเขาคือลูกเขยคนเล็กของตระกูลเบญจทรัพย์ ตระกูลที่ทำธุรกิจบริหารจัดการโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดเจ้าหนึ่งในประเทศไทย โรงแรมหลายแห่งทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ก็คือโรงแรมในเครือของตระกูลนี้ รวมถึงเบญจาแบงคอกโฮเทล โรงแรมที่เธอทำงานอยู่นี้ด้วย ก็รู้จักแค่ชื่อนะคะ รู้แค่ว่าคุณมิตรกมลภิรมย์จะมารับตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปที่นี่วันนี้ เธอตอบเสียงค่อย งั้นตอนนี้คุณก็รู้จักทั้งชื่อทั้งหน้าตาของนายมิตรกมลภิรมย์แล้วนะครับ แล้วนี่ผมมาทำงานวันแรกจะต้องโดนรับน้องใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย เขาถามยิ้มยิ้ม แหมอยากโดนรับน้องเหรอคะ เดี๋ยวอนาจัดให้ค่ะ จะเอาให้หนักเลยค่ะ เธอแกล้งขู่ โห เอาเบาๆก็พอครับ อย่าโหดกับผมนักเลย ผมแก่แล้ว เขาแกล้งขอ แก่อะไรกันคะคุณมิตร เราไม่ควรพูดว่าเราแก่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแก่จริงๆก็ตาม แต่เราห้ามยอมรับเด็ดขาดค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า พูดจบเธอก็หัวเราะ แต่ถึงแม้เธอจะยังพูดเล่นและดูอารมณ์ดีได้อยู่ แต่นั่นก็เพื่อกลบเกลื่อนความผิดหวังในใจลึกๆไว้เท่านั้น เธอเพิ่งเข้าใจกับคำว่ารักแรกพบ แต่แล้วเพียงไม่กี่นาทีต่อจากนั้น เธอก็ได้สัมผัสกับคำว่าอกหัก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อนัญญาเหม่อลอยไปถึงเหตุการณ์ในวันนั้น หลายครั้งที่พยายามตัดใจไม่ให้คิดถึงเขา แต่มันก็ทำได้ยากเย็นเสียเหลือเกิน เพราะเธอยังคงต้องพบเจอเขาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แถมเขายังเป็นคนอัธยาศัยดี และมักจะเข้ามาทักทายเธอก่อนเสมอ แม้เธอจะพยายามเลี่ยงแล้วก็ตาม ไหนจะวันนี้อีกเล่า การที่เขาอุตส่าห์จำวันเกิดเธอได้ มันทำให้รู้สึกดีก็จริง แต่มันก็ทำให้ร้าวรานใจด้วย เพราะเธอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะตัดใจจากเขาได้เสียที การแอบรักคนที่รู้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ มันช่างทรมานสำหรับเธอยิ่งนัก ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูทำให้อนัญญาหลุดจากภวังค์ ต่อเมื่อเธออนุญาตให้คนที่มาเคาะเรียกเข้ามาในห้องได้ พิษณีก็เปิดประตูเข้ามา เธอเป็นสาวใหญ่วัยใกล้ 40 ปี ซึ่งมีหน้าตาที่สวยจัดและมีรูปร่างอวบอิ่ม จึงทำให้ดูเซ็กซี่ เรียกได้ว่าดูดีไม่แพ้สาวๆวัย 20 ต้นๆเลยทีเดียว อ้าวพี่แพรวมีอะไรหรือคะ เจ้าของห้องถาม พี่เอาของขวัญวันเกิดมาให้จ้ะ สุขสันต์วันเกิดอีกครั้งนะจ๊ะอันนา พิษณีพูดพลางยื่นกล่องของขวัญให้ เจ้าของวันเกิดรับของขวัญมาแกะพร้อมพูดไปด้วย ขอบคุณมากนะคะพี่แพรว ไม่น่าต้องเสียเงินเลย อันนาบอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อ เปลืองเงิน ไม่ต้องซื้อของเปลืองเงินเปล่าๆ แค่อวยพรวันเกิดให้ก็พอแล้วค่ะ นี่วันนี้อันนาได้รับข้อความอวยพรจากพี่แพรวเป็นคนแรกเลยนะคะเนี่ย เหรอจ๊ะ พี่ส่งข้อความเป็นคนแรกเลยเหรอ ดีใจจัง พอตื่นมาก็นึกได้ว่าวันนี้วันเกิดอันนา พี่ก็รีบส่งให้เลย จริงๆของขวัญที่พี่หามาให้มันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกนะจ๊ะ ไม่เปลืองเงินอะไรหรอก แค่ของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง พี่อยากให้ สาวใหญ่พูดอย่างจริงใจ ต่อเมื่อเห็นหญิงสาวเปิดดูของขวัญแล้วจึงถามต่อ เป็นไงชอบไหม ชอบมากค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่แพรวนี่รู้ใจอันนาจริงๆเลย ภาพสวยมากๆค่ะ อนัญญาชอบใจกับของขวัญที่อยู่ในมือ มันคือกรอบรูป ไม้ขนาดปานกลาง โดยมีภาพทิวทัศน์ของทุ่งรวงข้าวสีเขียวอ่อนดูสบายตาอยู่ในกรอบ เธอนึกชื่นชมคนให้ว่าช่างคิดดีจริงๆ เพราะว่าชื่อเล่นของเธอแปลว่าข้าว ซึ่งชื่อนี้แม่เธอเป็นคนตั้งให้และบอกเธอว่า อันนาแปลว่าข้าว ข้าวคืออาหารของคนไทย มันทำให้คนอิ่มท้อง พออิ่มท้องแล้วก็จะมีความสุข ลูกต้องทำตัวให้เหมือนข้าวนะอันนา คือทำให้คนอื่นมีความสุข คนที่คิดถึงความสุขของคนอื่น ไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่คนรัก ดังนั้นภาพ ทุ่งรวงข้าวที่พิษณีหามาให้ มันจึงเหมาะกับเจ้าของวันเกิดที่มีชื่อเล่นแปลว่าข้าวจริงๆ ก็พี่เห็นอันนาชอบหาภาพวิวสวยๆมาแต่งห้อง เปลี่ยนเป็นภาพนั้นบ้างภาพนี้บ้าง พี่ก็เลยลองไปเดินหาภาพสวยๆดู พอเจอภาพนี้พี่ก็เดาว่าอันนาจะต้องชอบแน่ๆ เลยเอามาเป็นของขวัญ ดีใจจังที่พี่เดาถูก เธอยิ้มภูมิใจก่อนพูดต่อ และพี่ก็จะมาบอกอีกเรื่องหนึ่งด้วยจ้ะ คืองานแต่งงานของลูกสาวคุณหญิงสิริกุลน่ะ ตกลงเจ้าสาวเธอเลือกใช้ชุดโซฟาแทนโต๊ะกลม ไว้ให้สำหรับแขกที่เป็นเพื่อนของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งตามที่อันนาแนะนำไปนะจ๊ะ นั่นไง อันนาว่าแล้วเชียวว่าเธอต้องชอบไอเดียนี้ อันนาว่างานแต่งงานก็เหมือนงานรวมรุ่นเพื่อนๆของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ยิ่งบ่าวสาวคู่นี้บอกว่าเพื่อนเยอะทั้งคู่ด้วย อันนาเลยเสนอไปว่าถ้าจัดที่นั่งเป็นโต๊ะโซฟา จะทำให้รู้สึกเป็นกันเองกันมากกว่าจัดแบบโต๊ะกลม อีกอย่างธีมงานนี้เขาเน้นความอบอุ่นด้วย ที่นั่งแบบโซฟานี่แหละเหมาะกับธีมงานที่สุดแล้ว อนัญญาพูดไปยิ้มไป จ้า เรื่องไอเดียบรรเจิดเนี่ยพี่ยกให้อันนาเลยล่ะ พิษณีชื่นชมอย่างจริงใจ งั้นอันนาฝากพี่แพรวจัดการต่อด้วยนะคะ สำหรับโซฟาขอเป็นสีพาสเทลนะคะ เพราะดอกไม้ในงานมันสีฉูดฉาดพอแล้ว ถ้าเอาสีเข้มๆมาอีกจะทำให้ดูไม่สบายตา ได้เลยจ้ะ ไม่ต้องห่วงนะ อันนาหาลูกค้ามาให้โรงแรมเราเยอะๆเถอะ เรื่องสารงานต่อเดี๋ยวพี่กับน้องๆจัดการเอง พูดจบสาวใหญ่ก็เดินออกจากห้องไป อนัญญานำกรอบรูปภาพที่เพิ่งได้มา ไปตั้งโชว์ไว้บนตู้เอกสารตู้หนึ่ง ซึ่งมีที่ว่างบนหลังตู้พอดี เธอดีใจที่ได้ของขวัญ แต่ดีใจยิ่งกว่าที่พิษณีรู้ใจ เธอยังจำได้ว่าเมื่อเข้ามาทำตำแหน่งพนักงานขายห้องจัดเลี้ยงที่โรงแรมแห่งนี้ใหม่ๆ เธอมีพิษณีนี่แหละที่คอยให้คำแนะนำ ถึงแม้ว่าเพื่อนรุ่นพี่คนนี้จะเข้ามาทำงานในตำแหน่งผู้ประสานงานจัดเลี้ยงก่อนที่เธอจะมาเริ่มงานเพียง3เดือน แต่สาวใหญ่ก็ทำงานที่นี่มานานกว่า10ปีแล้ว โดยก่อนหน้านี้เธอทำอยู่แผนกอื่น พิษณีสามารถแนะนำเรื่องราวความเป็นมาของโรงแรมให้หญิงสาวรับรู้ได้อย่างดี ทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันตั้งแต่ตอนนั้น จนเมื่ออนัญญาได้รับตำแหน่งใหม่เป็นผู้จัดการ พิษณีก็ต้องกลายมาเป็นลูกน้องของเธอโดยตรง แต่สาวใหญ่ก็ยังคงปฏิบัติตัวเป็นพี่สาวที่แสนดีไม่เปลี่ยนแปลง หญิงสาวจึงถือว่าพิษณีคือเพื่อนรุ่นพี่ที่เธอสนิทที่สุดในที่ทำงานเลยทีเดียว อนัญญาเห็นว่าพิษณีเป็นคนทำงานดีคนหนึ่ง แต่ติดตรงที่สาวใหญ่มักจะมาลางานกระทันหันบ่อยๆ เนื่องจากมีปัญหาส่วนตัวที่ยังแก้ไขไม่ได้ อย่างเช่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันนาจ้าวันนี้พี่ขอกลับเร็วหน่อยได้ไหม คือพี่ต้อง น้องพีทมีเรื่องอีกแล้วใช่ไหมคะ หญิงสาวรู้ทันที เพราะทุกครั้งที่สาวใหญ่มาขออนุญาตกลับก่อน เธอก็มีอยู่เหตุผลเดียว คือเรื่องเกี่ยวกับลูกชายของเธอ ใช่จ้ะ คือทางโรงเรียนเขาขอพบพี่ เพราะพีทไม่ได้ไปเรียนหลายวันแล้ว พี่เห็นเขาแต่งชุดนักเรียนออกจากบ้านทุกวันนะ แต่ก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาไม่ได้ไปเรียน พี่ขอโทษนะจ๊ะที่ต้องรบกวนเวลางาน ไปเถอะค่ะไม่เป็นไรหรอก วันนี้ไม่ได้มีงานอะไรด่วน ขอบใจมากนะ พี่ยังโชคดีที่มีเจ้านายใจดี หัวอกแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างพี่หาคนเข้าใจยากจริงๆ พิษณีขอบคุณอย่างตื้นตันใจ อันที่จริงอนัญญาไม่เพียงใจดีแต่กับพิษณีซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่คนสนิทเท่านั้น แต่เธอปฏิบัติกับลูกน้องทุกคนเสมอภาคกันเสมอ คือถ้าใครมีธุระจำเป็นก็อนุญาตให้แวบออกไปก่อนเวลาเลิกงานได้ ซึ่งบางครั้งเธอถึงกับต้องอยู่เกินเวลาเพื่อทำงานแทนลูกน้องบางคน แต่เธอก็คิดว่าไม่เป็นไร มีอะไรก็ช่วยๆกันไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แพรว อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป นี่น้องพีทเขาก็อายุ 18 แล้วใช่ไหมคะ อีกไม่กี่ปีก็เรียนจบแล้ว พอโตอีกสักหน่อยเขาก็คงจะดีขึ้น เธอให้ความหวัง พี่กลัวว่าเขาจะไม่เรียนแล้วนะสิ ทุกวันนี้ก็เห็นเขาออกไปตามผับตามบาร์ เขาบอกว่าเขาจะเป็นนักดนตรี พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง คนเป็นแม่พูดอย่างอ่อนอกอ่อนใจ อันนาก็มีเพื่อนที่ชอบเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปรับจ้างสอนดนตรีตามบ้าน ก็มีรายได้เสริมอีกทาง ถ้าพีทเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีสิจ๊ะ แต่นี่เขาชอบไปเล่นดนตรีตามผับ พี่เป็นห่วง เพราะเขาต้องอยู่ใกล้พวกเหล้าบุหรี่และไหนจะยาเสพติดอีกล่ะ ก็คงต้องค่อยๆพูด ค่อยๆสอนมั้งคะ การที่เขาเล่นดนตรีได้มันก็เป็นสิ่งดีนะคะ เพียงแต่ต้องให้เขารู้จักแบ่งเวลา อนัญญาก็ไม่รู้หรอกว่าควรจะแนะนำอย่างไร ในเมื่อตัวเธอเองก็ไม่เคยมีลูก เพียงแต่เคยเห็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเธอคนหนึ่งชอบเล่นกีตาร์มาตั้งแต่นิ้วยังยาวไม่ถึงที่จะกดสายได้ทุกสาย แต่เขาก็พยายาม จนวันหนึ่งเขาก็สามารถหารายได้เสริมจากการเล่นกีตาร์ได้ ซึ่งนั่นคงเป็นเพราะว่าเขามีพ่อแม่และตาที่คอยดูแลให้การอบรมอย่างใกล้ชิด แต่สำหรับพีทหรือพีรพลเพชรเอกนั้น เขาน่าจะมาจาก พื้นฐานครอบครัวที่ต่างจากเพื่อนของเธอมาก เพราะพิษณีมักพูดให้ฟังเสมอว่า พี่เขามีปมเรื่องที่พ่อทิ้งเขาไปตั้งแต่ยังไม่เกิดนะจ๊ะ เขาเลยกลายเป็นเด็กมีปัญหา เมื่อคิดถึงตรงนี้ก็ทำให้อนัญญาคิดถึงเพื่อนเก่าเพื่อนแก่คนนี้ของเธอขึ้นมา นึกได้ว่าเธอยังไม่ได้ขอบคุณที่เขาส่งข้อความมาอวยพรวันเกิดเธอตั้งแต่เช้าเลย กำลังจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในกระเป๋าถือใบใหญ่ เพื่อส่งข้อความหาเขา เจ้าตัวก็โทรเข้ามาพอดี หญิงสาวยิ้มให้รูปผู้ชายหน้ากวนๆที่โผล่เข้ามาพร้อมกับเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือก่อนจะรับสาย ว่าไงวิน เธอนี่ตายยากจริงๆเลย กำลังนึกถึงอยู่พอดีก็โทรมาเลย อะไรเราไลน์ไปหาตั้งแต่เช้า เพิ่งจะนึกถึงเนี่ยนะ บอกว่าให้กลับบ้านบ้าง แม่รออยู่ อ่านแล้วทำไมไม่ตอบ ปลายสายถามหาเรื่อง โห นี่โทรมาเพื่อจะถามแค่ว่าทำไมไม่ตอบไลน์ใช่ไหม เธอถามกวนๆ เปล่า โทรมาเพื่อจะบอกว่าเมื่อรืนนี้เราจะไปกรุงเทพนะ เตรียมจัดที่ไว้ให้ด้วย เขาพูดคล้ายๆสั่ง โอ้ยนี่เราไปเป็นทาสเธอมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรอ ที่ต้องอุทิศโซฟารับแขกที่คอนโด ให้เป็นที่นอนเธอทุกครั้งที่เธอมากรุงเทพเนี่ย เกิดเรามีแฟนแล้วเขาเข้าใจผิดคิดว่าเราเอาผู้ชายมาซุกซ่อนจะว่าไงฮะ แล้วเธอมีแฟนหรือยังล่ะ เขาถามกลับ ยัง เธอตอบห้วนๆ เราก็ว่างั้นแหละ ไว้มีเมื่อไหร่แล้วค่อยมาว่ากันอ้อ Happy Birthday อีกทีนะอันนา อย่าหักโหมงานมากนะ แก่แล้วนะรู้ตัวไว้ด้วย ไอ้ ตูดตูดตูด อนัญญายังไม่ทันจะต่อว่าที่เขามาหาว่าเธอแก่ เขาก็วางหูไปเสียก่อน อนัญญาเธอนึกในใจว่าถ้าจะมีใครที่คอยกวนประสาทเธอได้ตลอดเวลา ก็คงจะเป็นอิตานี่นี่แหละ นายกวินดำรงธรรม เพื่อนรักเพื่อนแค้นตั้งแต่สมัยเธอเป็นเด็กๆ เธอจำไม่ได้ว่าตอนเล็กๆ เคยเล่นกับเขามาอย่างไร จำได้แต่ว่าพอโตมาหน่อยเธอก็มักจะโดนเขาแกล้งอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการขยี้หางเปียที่เธอชอบให้มันตึงเป๊ะอยู่ตลอดเวลา การเอากระเป๋านักเรียนของเธอไปซ่อน หรือแม้แต่การหยิบขนมของเธอเอาเข้าปากตัวเองต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นเธอเกลียดเขามาก แต่แล้วความรู้สึกต่อเขาก็ดีขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์หนึ่งในตอนที่เธออายุได้ประมาณ 14 ปี ขอค้างไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังต่อไปว่าเรื่องราวของอนัญญาและกวินในวัยเด็กเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามตอนต่อไปก็ช่วยกด Subscribe Channel นี้ไว้ให้เกดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ